โอ้โห นี่พวกแก ขึ้นมากันได้แล้วไหม
อืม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 
เฮ้ยขึ้นก็ดีเหมือนกันอะหนาวจะตายอยู่แล้วเนี่ย
ไม่หนาวสิแปลก พวกแกสองคนเล่นกันต่อไปชั่วโมงแล้วเนี่ย
ถ้าเกิดไม่สบายอะนะฉันจะโทษแกเลยลี่ฉันบอกให้ขึ้นแกไม่ยอมขึ้นอะ
เอ้าก็ฉันอยากเปลี่ยนกันขึ้นบ้างนี่
เออฮะ อะไรอ่ะ พูดถึงเรื่องอะไรกัน
เออ
เปล่า
ไม่มีอะไร
นิชาแกขึ้นไปบนห้องแล้วทำไมแกไม่เอาผ้าขนหนูมาให้พวกฉันด้วยล่ะ
เอ้า แล้วฉันจะรู้ได้ไงว่าพวกแกจะเอาอ่ะ
โธ่ก็แกขึ้นไปบนห้องแล้วแท้ๆอะผ้าขนหนูของฉันก็อยู่ข้างๆของแกทำไมแกไม่หยิบมาด้วย
เออนั่นดิ
ขอโทษได้ไหมเล่า ลืม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเออว่าไปแล้วอ่ะก็เบื่อเหมือนกันเนาะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนออกไปไหนก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็ไม่ได้อ่ะ
จะเบื่ออะไร ก็นี่ไง มาเล่นน้ำทะเลนี่ไง
แต่นี่มันทะเลติดโรงเรียนนะเว้ยไม่ได้ไปที่อื่นเลยอ่ะฉันอยากเห็นคนอื่นๆบ้างนะ
นั่นดิจริงๆแล้วอ่ะถึงแม้ว่าพวกเราจะเรียนโรงเรียนหญิงล้วนอ่ะก็น่าจะให้พวกเราออกไปที่อื่นบ้างเนาะ
เอาก็มันเป็นกฎนี่
กฎบ้าอะไรก็ไม่รู้
ใช่ให้อยู่แต่ในโรงเรียนเนี่ยนะเหมือนกับโดนขังคุกยังไงก็ไม่รู้เลยอ่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเราสามคนขึ้นไปแต่งตัวแล้วก็เราหนีเที่ยวดูเอาไหม
เอ้ย บ้านะลี่ ไม่เอา
เฮ้ยแต่ฉันเอาด้วยนะ
แคโร แกก็เอาด้วยเหรอ
อืม
นี่ชาแกเชื่อฉันดิหลายๆคนเขาก็หนีเที่ยวกันทั้งนั้นแหละมีแต่พวกเราสามคนนี่แหละที่ไม่เคยทำอ่ะ
ใช่ถึงโดนจับได้อะนะก็ไม่ใช่ความผิดร้ายแรงอะแค่หนีออกไปเที่ยวอะอย่างมากก็น่าจะได้ทำความสะอาดสักเดือนนึงละมั้ง
เออ แต่ว่าพวกแกคิดดีๆก่อนนะเว้ย
คิดดีแล้วน่าฉันอยากออกไปเที่ยวบ้างฉันอยากไปตลาดนัดไปเดินห้างหรือไปที่ไหนก็ได้อะที่ไม่ใช่ในโรงเรียนอะ
ใช่ไปกันเถอะนะใบชาไปด้วยกันสามคนนี่แหละนะนะ
เออ
ไปเถอะนะพวกเราเป็นเพื่อนกันนะไปไหนก็ต้องไปด้วยกันดิ
ใช่
โอ้ย ไปก็ไป
เย้
อุ้ยทุกคนครับชุดฮิปฮอปใหม่มาโอ้ยโคตรเท่ดูสิครับทุกคนโอ้ยรอเลยครับจะมาแล้วและก็นี่โอ้โห โลกใบนี้มันก็แบบนี้แหละสุดเท่โคตรน่ากลัวดูดิ มาพร้อมกับไอ้บอลสุดเท่นะฮะโลกใบนี้มันก็แบบนี้แหละเห็นไหมโอ้โหใส่ dark นะใครถูกใจนี่ต้องรอเลยนะครับทุกคนแล้วก็เป็นเสื้อสีขาวก็มีเหมือนกันนะฮะต้องบอกว่าชุดเนี่ยก็คือซ่อนเกาะด้วยนะครับผมรับรองว่าเท่สายยิงคนนี่ไม่ต้องกลัวแล้วก็มีสัตว์เลี้ยงใหม่มานะครับทุกคนนี่เจ้าเต่าโอ้ยความสามารถก็คือลดความเสียหายที่ได้รับจากด้านหลังนะฮะเพราะว่ายิงติดกระดองไง <laughs> กระดอง และก็มี skin มาด้วยนะฮะเป็นเสื้อแดงเห็นไหมตัวแดงเท่เลยนะก็นี่ท่าทางใหม่จ้าจบฟาดเต้นพร้อมกับเจ้าเสือนี่ปล่อยพลังยังไม่พอทุบมืออีกหนึ่งทีจับนะสุดยอดนะแล้วก็มีชุดเทวดาตกสวรรค์ไหม <laughs> โคตรเท่ดูดิ โอ้โหอะไรมันจะอลังการขนาดนี้ครับทุกคนและเดี๋ยวจะมีกล่อง
Party Radio.
หรือว่าวิทยุปาร์ตี้นั่นเองฮะทุกคนครับเปิดเพื่อรับของรางวัลสุดพิเศษรอกันเลย
หนังมาแล้วนะครับ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำหนังต่อไปด้วยและกดติดตามกันด้วยนะ
สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้ผมอยากจะมาขอบคุณทุกคนนะครับที่ช่วยกันบริจาคเงินมาให้ผมตอนนี้ผมเรียนจบแล้วครับผมกำลังจะได้งานทำแต่ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ทำหรอกครับตอนนี้ผมก็เลยต้องมานั่งขอทานอยู่แถวตลาดครับ ช่วงนี้ก็ต้องนั่งขอทานแบบนี้ไปก่อนนะครับทุกคนแล้วก็ขอขอบคุณเสื้อแล้วก็กางเกงจากคนแถวๆนี้ที่เอาเงินบริจาคให้ผมนะครับแล้วก็รองเท้าคู่นี้ก็ได้มาจากวัดขอบคุณทุกคนมากเลยครับนะครับป้า
จ้าหลานรัก
นี่คือป้าผมเองครับที่ผมเคยขอเงินทุกคนให้ช่วยบริจาคเพื่อรักษาป้าตอนนี้ป้าผมอาการดีขึ้นแล้วนะครับแต่ยังคุยไม่ค่อยรู้เรื่องครับ
เออ หนูเป็นใครอ่ะ
ป้าครับไม่เป็นไรนะครับผมจะหาเงินมารักษาป้าให้ได้ครับ
ป้า ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะเออฮะ
นี่แหละครับทุกคนชีวิตผมขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับ
เทวดา
เสร็จสักทีโอเคอัดคลิปเสร็จแล้วจบงานแล้วป้า
เฮ้ยเฮ้ยทำไมต้องให้ฉันมาเล่นบทเป็นคนบ้าด้วยวะเนี่ย
น่าให้ทำอะไรก็ทำไปเถอะไม่เอาตังค์อ่ะอุตส่าห์เพิ่มให้ตั้ง 10% แล้วนะครั้งนี้ถ้าเกิดมีคนบริจาคมาเยอะป้าก็ได้เยอะ
อะไรกัน ฉันได้แค่ 10%เองเหรอ ครั้งก่อนนะฉันอุตส่าห์ลงทุนนอนติดเตียง ได้มาแค่ไม่กี่หมื่น ครั้งเนี้ยนะ อย่างน้อยอ่ะ ฉันก็ต้องได้ 40%ขึ้นไปอย่ะ
เฮ้ยป้าเกินไปแล้วนะนี่มันเฟซผมนะป้า 40% น่ะมากเกินไปหน่อยไหม
ไม่รู้แหละ ยังไงฉันก็จะเอา 40%โพสต์ก่อนของแก มีคนแชร์เป็นแสนๆเลยนี่ ต้องมีคนโอนเงินให้แกเยอะแน่ๆเลย ไม่รู้ล่ะ ถ้าเกิดว่าฉันไม่ได้ 40%อ่ะ ฉันไม่ทำแล้วจริงๆด้วย
ไม่ทำก็ไม่ต้องทำไม่ให้หรอกเว้ย 40% น่ะมันเยอะเกินไปแล้ว
ถ้าแกไม่ให้ฉันอ่ะ ฉันจะเอาเรื่องนี้ไปประจานด้วย
เอ้ยประจานป้าก็โดนด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอกฉันแก่แล้ว
เออ
เอาไง เอาไง
ก็ได้เดี๋ยวโอนให้แล้วกัน 40%
ก็แค่นี้แหละ รีบโอนมาด้วยล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถสปอร์ตฉันนี่ขับรถภาษาอะไรวะ
เออคือว่า
ชาแกเป็นไงบ้าง
ออกมาทำไมไม่ดูรถก่อนฮะ
เออใจเย็นก่อนนะคะพี่
เงียบเลยพวกเธอฉันจะคุยกับคนขับเว้ย
เออพี่ค่อยๆคุยกันก่อนสิคะ
เออพี่คะหนูขอโทษนะคะหนูขอโทษ
ขอโทษเนี่ยเหรอรู้ไหมว่ารถฉันเป็นรอยอ่ะขอโทษแล้วรถฉันมันกลับมาสภาพเดิมไหม
เออก็เดี๋ยวหนูซ่อมให้ก็ได้ค่ะค่าเสียหายเท่าไหร่คะ
<laughs> รู้ไหมว่ารถสปอร์ตของฉันอ่ะมันค่าซ่อมแพงแถมยังใช้เวลานานอีก
เท่าไหร่หนูก็จะชดใช้ให้น่ะ
ก็ได้ยังต่ำๆค่าซ่อมก็คงสักแสนขึ้นละมั้ง
ฮะแสนเนี่ยนะ
100,000จะไปเอาที่ไหนอะ
นั่นดิพี่ พวกเราสามคนยังเป็นนักเรียนอยู่เลยนะ ลดราคานักศึกษาให้หน่อยดิ
นี่ขับรถชนนะเว้ยไม่ใช่เดินเข้างานนิทรรศการที่จะมาใช้โปรโมชั่นนักศึกษาไม่มีเว้ย
เออแต่100,000หนูไม่มีขนาดนั้นหรอกพี่
ฮะ <laughs> ไม่มีพูดง่ายจังเลยเนาะได้ถ้าอย่างนั้นน่ะเจอกันโรงพักแล้วกัน
เออ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่นิชาถ้าเรื่องถึงโรงพักอะเรื่องนี้ก็ต้องถึงหูผอ.โรงเรียนเราด้วยนะเว้ยงานหนักเลยนะ
นั่นดิ ไหนพ่อแม่แกจะรู้อีก แถมไม่ใช่แค่พ่อแม่แกนะ พ่อแม่พวกฉันก็จะรู้ ทางโรงเรียนก็จะรู้ว่าพวกเราหนีออกมาด้วยกันน่ะ
เฮ้ยเออพี่ถ้างั้นอ่ะเดี๋ยวหนูจะค่อยๆจ่ายให้แล้วกันนะ
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ฉันคิดอะไรออกแล้วเธอไม่ต้องจ่ายตังค์ให้ฉันก็ได้แต่เธอต้องมาทำตามที่ฉันบอกโอเคไหม
เอ้ยพี่ถ้าเป็นเรื่องอย่างว่าหนูไม่ทำหรอกนะ
เอ้ยไม่ใช่เรื่องแบบนั้นหรอกนะเอาเป็นว่าฉันให้เธอทำอะไรเธอก็ทำแล้วเดี๋ยวฉันจะซ่อมรถเองเธอไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นโอเคไหมล่ะ
เออ
เอาไงดีอะชา
นั่นดิ แกจะเอาไงอ่ะ
เออก็ได้แต่ไม่ใช่เรื่องไม่ดีใช่ไหม
<laughs>
ฮู้ <laughs> เฮ้ย เสร็จสักที เอ้า นิชา ทำไมแกไม่มาถ่าย TikTok ด้วยกันอ่ะ
นั่นดิสนุกนะมาถ่าย TikTok กันเถอะ
อืมไม่เอาอ่ะไปถ่ายกันเถอะ
นี่เป็นไรอะ
ยังเครียดเรื่องที่ขับรถชนเมื่อกี้อยู่เหรอ
ก็ไหนพี่คนนั้นบอกว่าแกไม่ต้องจ่ายตังค์ให้เขาแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่จ่ายบ้าอะไรล่ะไอพี่คนนั้นน่ะมันบอกว่าเดี๋ยวมันจะมาเรียกใช้งานฉันอีกอ่ะ
เอ้าฉันก็นึกว่าจะใช้งานแค่ครั้งเดียว
ใช่ที่ไหนกันเล่ามันบอกว่าถ้ามันได้เงินเท่ากับที่ซ่อมรถเมื่อไหร่อ่ะเมื่อนั้นแหละมันจะเลิกใช้ฉันอ่ะ
งั้นแบบนี้ต่อไปถ้าพี่คนนั้นเขามาใช้แก แกก็ต้องทำตามเขาหมดเลยอะดิ
ก็ใช่อะดิ
หืมฉันขอโทษนะชาฉันไม่น่าชวนแกไปขับรถเล่นข้างนอกเลยอ่ะรู้งี้ถ้าเล่นน้ำต่อในโรงเรียนอ่ะก็คงไม่เกิดเหตุการณ์นี้อ่ะฉันขอโทษนะ
ใช่ ฉันเองก็ยุแกอะฉันขอโทษนะ
ไม่เป็นไรหรอกพวกแกไม่ได้ผิดอ่ะฉันประมาทเองอ่ะดันไปขับรถชนเขาเองนี่หว่า
จริงๆอ่ะเงิน100,000อ่ะจะให้ฉันโทรขอแม่ฉันให้ก็ได้นะเอาไหม
ไม่งั้นก็เดี๋ยวฉันขอแม่ฉัน50,000แล้วให้เยลี่ขอแม่อีก50,000โอเคไหมชา
อืมใช่
เอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวฉันจัดการเอง
หืมเออแล้วว่าแต่ไอพี่คนนั้นอ่ะมันให้แกไปทำงานอะไรหรอ
เออ
เออ นั่นดิ หายกันไปตั้งนาน มันให้แกไปทำอะไรอ่ะ
คือว่าเรื่องมันยาวนะ
เออเล่ามาเถอะน่า
ใช่ใช่อยากรู้อ่ะ
คือมันให้ฉันทำ
อืม ตัวนี้แหละเหมาะละนี่เดี๋ยวเธอพูดตามที่ฉันบอกนะเข้าใจไหม
พูดอะไรเหรอ
เออเดี๋ยวฉันจะอัดคลิปอ่ะแล้วเธอเล่นเป็นแฟนฉันที่กำลังมาบอกเลิกฉันเพราะว่าฉันจนอ่ะเข้าใจไหม
เอออะไรกันอ่ะทำเพื่ออะไรอ่ะ
โอ้ยฉันจะโพสต์ลงเฟซแล้วก็ให้คนสงสารฉันไงพอคนสงสารได้ไหมพวกคนใจดีเขาก็จะโอนเงินมาเข้าบัญชีฉันถ้าฉันได้เงินครบเมื่อไหร่อ่ะฉันจะปล่อยเธอแล้วกันโอเคไหม
เฮ้ยแบบนี้ก็หลอกลวงเขานี่นา
นี่หรือว่าเธอจะให้ฉันแจ้งกับโรงเรียนเธอฮะ
เอ้ยแค่พูดตามที่พี่บอกใช่ไหม
เออก็แค่นี้แหละเดี๋ยวพอฉันเริ่มอัดคลิปใช่ไหมเธอก็บอกว่า นี่เราเลิกกันเถอะพอฉันถามว่าเพราะอะไรเหรอเธอก็ตอบว่าเพราะฉันจนหรือว่าอะไรเงี้ยเธอก็เติมเติมเข้าไปด้วยแล้วกันนะให้มันสมจริงอ่ะ
เออ
เข้าใจไหม
ก็
เข้าใจไหมเนี่ย
เออเข้าใจแล้วจะลองดูแล้วกันนะ
ตั้งใจนะเว้ยอัดทีเดียวให้มันเสร็จเข้าใจสวัสดีครับทุกคนวันนี้อ่ะ
นี่
มีอะไรหรอเราอัดคลิปอยู่อ่ะ
คือฉันอยากจะบอกเลิกนายอ่ะ
ฮะ ทำไมอ่ะ
ก็นายมันจนไงนายทั้งสกปรกรถก็ไม่มี
เออ เออ
อะไรก็ไม่ดีสักอย่าง
เออ
ฉันไปแล้วนะไปหาคนรวยๆแล้ว
เดี๋ยวเออโอ๊ยเจ็บหัวใจจังเลยครับทุกคน นี่นะครับคนจนๆแบบผมอะ มีแฟนสักคนหนึ่งเขาก็ไม่รักเขาทิ้งผมไปแล้วครับ เพราะผมมันจนผมขอตัวก่อนนะครับทุกคน โอเคงานเสร็จแล้ว
นี่มันอาชีพของนายเหรอ
ไม่ต้องยุ่งหรอกนะถ้าเกิดว่าครั้งเนี้ยยังได้ไม่ถึงแสนอ่ะครั้งหน้าก็มาช่วยทำอีกแล้วกัน
นี่ยังจะมีครั้งหน้าอีกเหรอ
เออฉันได้เบอร์เธอแล้วครั้งหน้าเดี๋ยวโทรหาแล้วกันนะวันเนี้ยไปได้แล้ว
เฮ้ย
โทรไปเมื่อไหร่ต้องรับนะเว้ยเข้าใจไหม
เจ้าของหัวใจฉันคือเธอ เธอเท่านั้นที่ฉันจะรักเสมอ เธอคนเดียวไม่มีใครเหมือนเธอ เพราะเธอมีแค่เธอ ฉันจึงเสียเธอไม่ได้